กราบสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับก็มาทดสอบนะครับรีวิวนะครับสินค้านะครับมาแนะนำสินค้าที่ยังขายได้นะครับสามตัวนะครับมารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับมีตั้งแต่ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus Kubota แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี แล้วก็เป็น Kubota แอล สามหกศูนย์แปด ครับระบบการทำงานนะครับของเขาก็จะต่างกันนะครับเป็นรถคนละขนาดนะครับส่วนสายสิบหกนะครับจะต่างกันแค่เกียร์นะครับอ่ะมาแนะนำจากตัวแรกนะครับตัวแรกจะเป็น เค อาร์ ที หนึ่งศูนย์ ครับนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนัดจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ได้อุปกรณ์นะครับครบเซตเลยนะครับครบยังไงนะครับมีลันดิน่านะครับข้างหลังเกาะเป็นผานพวนผานสี่นะครับตัวนี้เข้าดีนะครับแล้วก็จะมีล้อกันจมแล้วก็คาดให้พร้อมนะครับตัวนี้เป็นรถสิบสี่แรงม้านะครับหัวเครื่องสิบสี่แรงพัดนะครับมีเล่มพร้อมนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสามนะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับสูบเดียวนะครับยางเต็มนะครับยางสวยนะครับด้านท้ายนะครับสามารถปั่น พี ที โอ ด้านท้ายได้นะครับท้ายสวยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับเอ่อเหมาะสำหรับงานนะครับในเกษตรแบบผสมผสานครัวเรือนเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็ดีกว่าเป็นรถไถเดินตามที่เราจะต้องไปเดินตามมันครับตัวนี้เรานั่งขับแล้วนะครับเป็นรถไถแบบนั่งขับนะครับไม่ใช่รถไทยประดิษฐ์นะครับบางคนหลายเจ้านะครับลูกค้าหลายเจ้านะครับทักเข้ามาว่า รถคันนี้ประกอบเองหรือเปล่าใช้ทำเองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นรถที่บริษัทสยามคูโบต้านะครับผลิตขึ้นมานะครับเป็นรถบล็อกแรกของสิบสี่แรงนะครับซึ่งเป็นรถเพลาเดียวนะครับเป็นรถเพลาเดียวที่ขับเคลื่อนแต่ล้อหลังนะครับขับเคลื่อนแต่ล้อหลังแล้วก็จะมีชุดควบคุมนะครับเป็นดันดิน่านะครับแล้วก็หางนะครับซึ่งเป็นกระบอกไฮดรอลิกยกนะครับมีปั๊มไฮดรอลิกแยกต่างหากนะครับจากตัวเครื่องนะครับรถรุ่นนี้นะครับบำรุงรักษาง่ายนะครับถ้าแบตเสื่อมนะครับเราก็สามารถนะครับสตาร์ทนะครับใช้มือหมุนได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับใช้มือหมุนสตาร์ทได้นะครับหรือว่ามีแบตครับเราก็สามารถสตาร์ทมือได้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูนะครับอ่ะก็ต่อเลยนะครับเดี๋ยวก็จะลองสตาร์ทนะครับแล้วก็รีวิวการทำงานให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถสูบเดียวเพลาเดียวเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับอ่ะดูนะครับราคาของตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับระบบเกียร์ก็จะเป็นนะครับสิบสองเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับเปิดโช้คก่อนนะครับเวลาจะสตาร์ทต้องเปิดโช้คตัวนี้อ้าวแบตหมดเดี๋ยวแป๊บนึง jump start ก่อนอันนี้จะเป็น jump start นะครับเดี๋ยวแบตผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้โอ้ขั้วแบตมันหลวม นะครับ สตาร์ทแบตก็สตาร์ทได้ปกตินะครับเนี่ยครับข้อดีสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือถ้าแบตมันเสื่อมหรือมันอ่อนก็ สามารถนะครับ ใส่ โอ้ แบตอ่อนแล้วครับ แบตอ่อนนะครับอย่างนี้ นะครับติดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นจัมป์นะครับสามารถได้ รถหกล้อก็จัมป์ได้นะครับรถกระบะก็จัมป์ได้นะครับตัวนี้ต้องมีติดร้านไว้นะครับเผื่อเวลารถมันแบตหมดแบตเสื่อมนะครับ นะครับ เวลาเราสตาร์ทนะครับก็จะมีตัวตั้งรอบเครื่องอยู่ตรงนี้นะฮะ พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับ หางนะครับ ผมฝากไว้นะครับตัวนี้นะครับใช้เกียร์ high นะครับกับเกียร์สามนะ ก็ถือว่าเข้าลึกดีนะฮะ ถ้าใส่ล้อกันจมนะครับมันจะตะกุยดินดีกว่านี้นะ อันนี้ก็จะเป็นงานดันนะครับ ก็สามารถปรับดินได้นะครับเกียร์ทีนะสบายๆเลยครับ พวงมาลัยก็สามารถควงมือเดียวได้นะครับตรงนี้ นะครับไม่หนักนะครับไม่หนักพวงมาลัยไม่หนักนะครับ มาดูครับข้างหลังปั่นพีดีโอได้ พีดีโอหมุนปกตินะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องดีนะครับ น้ำครับ อืมเปิดบอกแล้วครับฝาหม้อน้ำแข็ง ออกแล้วครับ น้ำปกตินะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกครับ ไปดูตัวที่สองนะครับ อ่ะก็มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นรุ่น เอส พี นะครับ เอส พี ต่างกันกับ สามสิบหก แบบธรรมดาก็คือ หนึ่ง ก็จะมีพวงมาลัยนะครับ มันจะเป็นก้านใหญ่ แล้วก็จะเป็นเกียร์มือนะครับ แล้วก็โครงเสาหลังคานะครับ ระบบเกียร์เดียวกันนะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง เครื่องยนต์จะเป็น สาม สูบ Direct Injection ครับ สามสิบหก แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สามสิบหก เอส พี นะครับ ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ใบดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนด้านท้ายนะครับ รถนะครับคันนี้จะมีการตรวจเช็คปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับนะครับ เก็บสีให้ใหม่รอบคันนะครับ ไม่ใช่สีนี้นะครับ เก็บใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บสีหัวนะครับ แผ่นหลังคาใหม่นะครับ แล้วก็แถมหน้ากากให้หนึ่งใบนะครับ หน้ากากหน้านะครับ ตัวนี้ราคาที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าถ้าลูกค้างบน้อยครับ อยากได้สภาพนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ โฟร์ wheel ขับสี่นะครับ ตัวนี้นะครับนัดก็มีการปรับสภาพให้แล้วนะครับ ใบดันดินนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ลูกหมากนะครับ ซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้จะได้หางนะครับ เป็นหางห้านะครับ หางห้าตาช้างนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับ ท้ายสวยนะครับ เพลา พี ดี โอ เต็มนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ รอเล่มเอกสาร หกสิบ วันทำการนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ รีวิวการทำงานของตัว สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับว่า จะใช้งานดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องเสียงเกียร์นะครับ รถคันนี้ชอบใช้งานอยู่ เจ็ดร้อยสิบเก้า ชั่วโมง ซึ่งไมล์ชั่วโมงขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ไมล์ชั่วโมงขาด ได้เปลี่ยนสายไมล์ให้แล้วนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทเหมือนเดิมครับ บูชคันหน้าตีให้แล้วนะครับ ไม่หลวมนะ ใช้เกียร์สองนะครับ เป็นสอง high นะฮะ เครื่องเกียร์เงียบนะครับ ไม่มีเสียงเฟืองท้ายนะครับ ดูงานดันนะครับทีนี้นะครับ เป็นรถที่คล่องตัวนะครับสามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้เป็น four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ four wheel ทำงานปกตินะครับทุกระบบปกตินะครับ เกียร์เขาเรียกว่าเกียร์ shuttle ครับสามารถ เดินหน้าถอยหลังได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถเลยครับ เอาท้ายครับ ดู พี ที โอ นะครับทุกระบบต้องทำงานได้ปกติ นะครับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับต้องเน้นเลยว่าเครื่องเดิมนะครับ วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับ ดูความหลวมของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเดิมนะครับ นะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ไม่ไอนะครับ ค่าตัวของคันนี้ครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเราปรับสภาพเก็บงานเก็บสีให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้างบน้อยนะครับสภาพนี้นะครับนัดเก็บระบบให้หมดแล้วนะครับไม่มีจุดรั่วซึมก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับเดี๋ยวไปดูคันที่สามกันครับ อ่ะมาดูคันสุดท้ายนะครับสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับรีวิวช่วงเที่ยงๆนะครับของวันที่ สิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้รีวิวรถเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พยายามเคลียร์งานที่ลูกค้าได้สั่งจองไว้นะครับซึ่งซึ่งมันจะข้ามไปถึงเดือนมีนาแล้วนะครับสะสางงานให้ลูกค้าเก่าให้จบก่อนนะครับเราถึงจะเอารถใหม่เข้านะครับตัวนี้ก็เป็นรถที่เก็บงานแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ทันได้ปรับสีนะครับพร้อมที่จะขายนะครับตัวสุดท้ายเลยจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่ลูกหมากใหม่นะครับเช็ดระบบลูกปืนล้อนะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนด้านท้ายนะครับนัดไม่ได้เกาะหางไว้ราคาก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับทำสีให้พร้อมนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ทำสีนะครับ สภาพนี้เลยก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเราจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับอ่ะมาดูรอบคันก่อนๆนะครับตัวนี้ สวยนะครับ สีคานล่างนะครับท่อนคัดนะครับเดิมนะครับ ชั่วโมงการทำงานครับอยู่ที่สองร้อยชั่วโมงไม่ใช่ครับไมล์มันขาดให้ให้เขาดูหน่อย นะครับอย่างนี้คือไมล์ขาดมาตั้งแต่เจ้าของเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวบางท่านนะครับเอ่อคอมเมนต์มาโอ้ยชั่วโมงน้อยปรับแต่งชั่วโมงนะครับมันขาดมาก็มีที่นะครับมันขาดมาอย่างนี้ก็คือมันขาดมาครับชั่วโมงแท้จริงเราไม่รู้ครับเราดูจากสภาพตัวรถและการทำงานของตัวรถให้ดีที่สุดนะครับดูว่าเออเขาปรับสภาพยังไงรถแล้วร้านมัน รถเนี่ยที่เก็บงานเป็นยังไงครับที่ออกไปนะครับสภาพรถเดิมๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับสวยนะครับอย่างนี้ถือว่าสวยนะครับรถนะครับท้ายเพลาท้ายนะครับเสื้อนะครับไม่แตกนะครับดูหัวยกหูหูยกไม่แตกนะครับไฟท้ายต่างๆนะครับเราใส่ให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทตามสภาพถ้าเก็บงานก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น เอ้ยสอง สอง สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับเก็บงานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวการทำงานกันนะครับ เออสามหก ตัวนี้ไม่ได้เกาะหางไว้นะครับ พวงมาลัยเบานะครับ โฟวินนะครับโฟวินนะครับดูโฟวินนะ เครื่องแน่นนะครับเกียร์เงียบนะครับตัวนี้นะฮะ ลูกปืนล้อแน่นนะครับตัวนี้เช็คลูกปืนล้อต่างๆให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ้าว stop ไปก่อนก็ได้นะครับเปิดขึ้นแล้วนะครับ ไดสตาร์ทใหม่ไดชาร์จใหม่นะครับตัวนี้ได้ไดชาร์จใหม่นะครับแล้วก็ น้ำหม้อน้ำนะครับ ปกตินะฮะตัวนี้ อ่านะครับเครื่องยนต์ครับ โอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้ก็ราคาย่อมย่อมครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้าเก็บสีปรับสภาพก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับยางนะครับเต็มๆเลยครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ